เอาละแม่หนูได้เวลาที่เราจะต้องลงไปในสนามรบแล้วเตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยังล่ะเจ้าหนู
หนูค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เสียงมึงในตอแหลชิบหายเลยสัส
เออว่าแต่คุณลุงนี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ลุงอะเหรอ
ใช่ค่ะ
ลุงมีชื่อว่ามึงให้กูพูดก่อนอีสัส ลุงเนี่ยมีชื่อว่า
อะไรนะคะเสียงหมู
เอาง่ายๆชื่อลุงชื่อฮอฮายเฮ
ว้าว
จริงๆแล้วลุงอ่ะไปซื้อกับข้าว
อ๋อลุงอยู่นี่เหรอคะตกใจหมดเลยนึกว่าหายไปไหนค่ะ
อืม
ตอบโคตรสั้นนะ
หนูเนี่ยชื่ออะไร
หนูชื่อว่า อ่ะเอาง่ายๆเลยนะคะ
อือฮึ
ชื่อของหนูก็คือลิลลี่ค่ะ
ชื่อมึงนี่ตอแหลเหมือนเสียงเลยนะไอ้เหี้ย
ลิลลี่คือบาเกอร์
ชื่อเหี้ยมาก
ลิลลี่คือบาเกอร์ค่ะ
แตกแล้วลุงลุงจะแตกแล้ว
ศพกระเด็น
ปืนมันค่อนข้างที่จะมีแรงถีบที่แรงนะคะ
อืมก็เหมือนตอนที่ลุงถีบหนู
แผนของลุงคืออะไรคะ
แผนของกูคือกูไปคนเดียว
ลุงอย่ามาทำเป็นซัมเมอร์เคิลเลยค่ะ
ทำไมโคงไปว่าอะไรเหรอไอ้หนู
แปลว่าคามันนา
กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีกูว่าลุงเนี่ยโดดไปคนเดียวเดี๋ยวลุงเก็บมึงไว้บนเครื่องนี่แหละ มึงไม่ต้องตามมาอีดอก
ไม่ลุงต้องให้หนูมีประสบการณ์ด้วยนะคะ
มึงมึงมึงกลับไปบ้านมึง
ไม่ค่ะไม่ค่ะไปด้วยค่ะ
วีเหี้ย
ลุงอะ
อ่ะ หนูเป็นเหี้ยอะไรหนู
มีคนค่ะลุง ไวไวไวมาแล้วค่ะทางซ้าย
เรามาสองไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ คุณลุงไปหนูก็ไปค่ะ
ไป
อ้าว คนเยอะจังเลยค่ะ อ้าว อ้าว
ไม่ตามกูโกดอีก อีหนู
ศพแดง
หนูอ่ะลุงไม่ใช่หนูลุง
สลับบท
โอ้ยเหี้ย ว้าวเครื่องบินเนี่ยลำใหญ่มากเลยนะหนู
กำลังขับบีคาเดบายเคิร์ไปค่ะ
ลุงก็ขับปีคาแต่บัตโคเหมือนกัน อ้าวกูตายอ่ะ อ้าวกูตายอ่ะ อ้าวกูตาย อ้าวกูตาย
นี่อันนี้ใครอ่ะอยู่บนหัววิ่งอยู่นั่นค่ะ ลงมาแล้วค่ะ
ไหนวะ
ลุงตายแล้วเหรอคะ
เฮ้ยมันอยู่บนหัว มันอยู่บนหัวเราไป
ได้ค่ะ ล้มค่ะ
กูแตกอ่ะ
ล้มค่ะหนูตก
เดี๋ยวรุงดูให้มันอยู่ไหน
มันตายค่ะ ว้าย ว้ายว้ายว้ายข้างล่างลงค่ะ ลงมาลงมายิงมันเจ็บมันเจ็บ ลูกระเบิด
อยู่บนหัวเรา
หนูมีลูกซองค่ะใช่ปะวะไม่ใช่
เสียงเสียงแหบด้วยนะลูกมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อยู่ทางซ้ายเนี่ย
ล้มค่ะ
จะตายลูก ชุบลุงได้นะตรงนี้
มันตายค่ะ
ชุบลุงก่อนนะจ๊ะ ชุบลุงได้ไหม
ได้ค่ะ ลุกมานะคะคุณลุงคาเบอร์เคิล
ลุงชื่อหอย
อ๋อเหมือนประมาณทางนี้จะมี ใช่เลยค่ะมันมากับกูค่ะคุณลุง
โอ้โห